สวัสดีครับผมวิชาวัตย์ชัวรวีนะครับหรือว่าในวงการแข่งรถนะครับเรียกว่า Art of Road นะครับ Hey kid Don't ever let them get inside your head They'll tell you what t o d o a n d like you said w i everything you know that you could get สำหรับตอนนี้ก็งดแข่งรถไปประมาณปีนิดๆน,นะครับเพราะว่าเนื่องจากคุณพ่อนะครับได้ป่วยแล้วก็เพิ่งเสียชีวิตไปส่วนตัวผมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอินสตัคเตอร์นะครับรถใหม่ออกมาเนี่ยก็จะไปสอนหรือว่าไปขับเทสได้ให้กับรถใหม่ๆ สำหรับวันนี้ผมอยู่ที่ลานสต็อปที่พุทธมณฑลสาย4ได้นํารถคันโปรดคือคันประจําของพ่อที่ใช้งานอยู่เป็นประจำนะครับคันนี้ก็จะเป็นตัวมาซ่าไฟเตอร์นะครับหลัครั้งนี้มาที่ลานสต็อปนะครับผมก็ได้มาทําการเปลี่ยนจานเบรกแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกผ้าเบรกเป็นของ iQ จานเบรกเป็นของลานสต็อปแล้วก็มีการเปลี่ยนน้ามันเบรกด้วยนะครับเป็นตัวเอเต้ก็เลยทําให้มีความมั่นใจในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับผมกับรันซอฟเนี่ยรู้จักกันมานานประมาณสัก16 -17 ถึงปีแล้วนะครับตั้งแต่รถแข่งของผมตั้งแต่เป็นวีโก้นะครับเป็นอีซูซูดีแม็กเป็นตัวออ l นิวแล้วก็ได้ใช้งานแล้วก็ไว้วางใจเลยในเรื่องของระบบเบรกว่ามีความปลอดภัยมากนะครับสำหรับรถแข่งยังใช้ปลอดภัยขนาดดีมากๆเลยทําไมรถบ้านเราจะไม่ใช้นะครับผมก็เลยซีรถจากแพร่แล้วก็มากับคุณแม่ด้วยนะครับเพื่อมาติดตั้งเรื่องของเบรกเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะพาคุณแม่ไปท่องเที่ยวต่อนะครับแล้วก็รถคันนี้เรื่องของเบรกปลอดภัััยยยม่นนใจเรรรีบบ้อะค I think everyone's <laughs> against me. Maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a voice is forming and there's <laughs> are scared. I walk a straight path. Not many can say that. I'd like to play fast. Cross me and there's payback. You better pray that. I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine. I'm not wasting any more time. The pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I won't give back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down, they wanna rise up while you drown.